วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสฤณีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ไปยังพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง ทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อน เป็นเครื่องทรงฤดูฝน ถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร โอกาสนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปด้านหลังฐานชุกชี ขึ้นเกยไปยังบุษบก ที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ถวายพวงมาลัยสักการะ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงกราบ ทรงถอดมงกุฎจากพระเศียร พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงหยิบพระมหาสังประจำพระองค์ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงสมพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวา พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร และทรงรับพระมหาสังทักษิณาวัตรจากเจ้าพนักงานภูษามาลา ทรงสมพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวา พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงรับผ้าขาวจากเจ้าพนักงานภูษามาลา ซับตามองค์ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงสวมมงกุฎประจำฤดูฝน ถวายที่พระเศียร พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงคุม จากนั้นเสด็จลงจากเกยไปประทับพระราชอาสน์ที่จัดไว้ข้างฐานชุกชี ทรงหยิบผ้าขาวที่ซับองค์ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ชุบพระสุคนในโถแก้ว ทรงบีบลงในโถแก้วและหม้อน้ำ ทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง แล้วทรงจุดเทียนห่วง บูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงคม จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง บูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และพระพุทธเลิศล่านภาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาศิลา เจ้าพนักงานภูษามาลา เชิญพระมหาสังเพชรน้อย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ทรงรับพระมหาสังเพชรน้อย และส่งที่พระเศียร และพระราชทานน้ำพระมหาสังเพชรน้อย แก่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสฤณีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา และพระราชทานน้ำสังนคร แก่พระราชวงศ์ ทรงสมพระสุรายน้ำพระพุทธมนต์ที่สงฆ์แก่ข้าราชการที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทภายในพระอุโบสถ เสร็จแล้วพานเบิกแว่นเวียนเทียนครบสามรอบ และเจิมที่ฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ ทรงพระสุรายน้ำพระพุทธมนต์ ทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรในแต่ละปีมีกำหนดเวลาดังนี้ ฤดูร้อนกำหนดวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ ฤดูฝนกำหนดวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด หากปีใดเป็นปีอธิกมาสจะเลื่อนเป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดหลัง ซึ่งตรงกับวันเข้าพรรษาของทุกปี และฤดูหนาวกำหนดวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสอง สำหรับเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทั้งสามฤดูในปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้สร้างเครื่องทรงชุดใหม่ทดแทนชุดเดิมที่มีอายุกว่า สองร้อย ปี และเครื่องทรงบางส่วนเกิดชำรุด ซึ่ง